อ่ะพี่ว่าค่ะกับภาพที่โพสต์ต้อนรับทนายเดชายังไงคะ
อ๋อก็เห็นแกไปเที่ยวญี่ปุ่นมาหลายวัน
อ่า
แล้วแกก็แบบหนีร้อนไปเพิ่งเย็น ก็เลยพอแกกลับมาถึงดูแกจะร้อนขึ้นก็เลยให้กำลังใจกัน
อันนี้เหมือนเตรียม
เพราะว่าแกมีหลายเรื่องที่จะต้องมาสะสางครับ
อ่
อ๋อ
กลัว
า
หัวอกเดียว
แกเป็นอะไรทนายคลายทุกข์
หัวอกเดียว
อ่
อ่า
แต่ตอนนี้แกอยู่ในหมวดทุกข์เองครับ
า
ตัวของคุณณวัฒน์มีประเด็นอะไรกับทนายเดชาไหมครับถึงจะโพสต์ภาพ
ไม่ก็คือเอาก็พูดกันตรงๆอะไรหลายคนคงรู้
อ่า
เราก็เป็นหัวอกเดียวกัน
อืม
เพราะว่าทนายเดชาก็ จะถูกฟ้องถูกไหมฮะ
อ่า
อืม
กำลังจะถูกฟ้องหนุ่มก็ถูก
อ่า
อืม
ตัวผมเองก็ถูกตัวผมเองถูกมาไม่รู้กี่คดีแล้วกับคนคนนี้
อ่า อืม
ก็เคลียร์จนเกือบหมดแล้วเคลียร์นี่คือผมชนะนะ
อ่า
เคลียร์ผมชนะเรื่องหงทองลอตเตอรี่
อ่า
ผมก็ชนะ
อืม อืม
ผมก็ยังเหลืออีกหนึ่งคดีที่ยังศาลยังไม่ได้พิพากษา ก็คือ แกก็ฟ้องหลายที่ครับเรื่องเดียวกันแกก็ตะเวนไปทั่ว อันที่เหลือนี่คือสน.พญาไท
อ่า
<coughs> ก็วันที่24เนี้ย ถ้าอัยการส่งฟ้องอ่ะ ผมก็อาจจะแบบไม่เห็นหน้าทุกคนในวันที่25ก็ได้
ทำไมอ่ะพี่
อ๋อ
เอาถ้าอัยการส่งฟ้อง สมมุติ
สมมติ
มันก็ต้องติดคุกถ้าผมเขาไม่ให้ผมประกันตัวผมก็กลัวอยู่นะ
อืม
เขาเคยชนะใครบ้างไหมเขาฟ้อง
เคยชนะเราเลยเหรอ
ผมไม่ได้ติดตาม ประวัติชีวิตของเขา <laughs> ผมเฉพาะเรื่องของผมก็เบื่อแย่แล้ว
อืม
ผมก็เลยให้กำลังใจคนที่เขาเรียกว่า กำลังเดินตามกันมา
ตัวเราอยากจะให้แสงให้ซีนเขาไหมพอเขาเป็นแบบ
ก็เนี่ยแหละที่สัมภาษณ์อยู่ให้เขาอยู่ ที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับใครนะ แต่วันที่24เดี๋ยวถ้ามีผลลัพธ์ของอัยการแล้วเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบ
แต่คิดว่าแนวโน้มยังไงบ้าง
โอ้ไม่กล้าก้าวล่วงเลยครับแล้วแต่ดุลพินิจของอัยการแล้วกันถ้าอัยการเห็นว่าอุ้ยคุณณวัฒน์ไม่ดีเลยเป็นคนผิดจริง คนอื่นดีก็ตามนั้น นะฮะก็ต้องพิจารณากัน ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว
มันจะทำให้คนอื่นเสียกำลังใจไหมแบบ
ไม่หรอกครับ
ต้องมาเจอแบบ
ผมว่า แรกๆผมก็หน่อย <coughs> แรกๆเนี่ยเยอะมาก หลังๆนี่คือไม่สนใจไม่ฟัง มันโผล่ขึ้นมาก็ปัดผ่าน ล่าสุด พาดพิงผมเรื่องหนุ่มกรรชัยเยอะมาก
อืม
บอกว่ามีส่งนางงามด้วย
อ่า
อ่า
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่า
อันนี้ยังไงเลยคะไหนไหนไหนเออ
เส้นในการส่ง
เขาพู
ส่งไปเส้นอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ดชัดเจนไหม
ครับ
เขาไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ว่า
โอ้ย ขอโทษนะเขาไม่ได้เอ่ยชื่อแต่เดี๋ยวนี้อ่ะ เขาไม่ได้บอกว่าต้องเอ่ยชื่อ
เขาดูที่เจ็บ
อืม
ถึงจะฟ้องได้
ที่
การพูดอะไรลอยๆแล้วทำให้คนเข้าใจได้ว่าเป็นใคร
ครับ
ฟ้องได้หมด
อืมอืม
แต่ผมไม่อยากยุ่งด้วยครับ
อันนี้ก็คือจะไม่
จริงๆแล้ว ผมอะสามารถ
ครับ
แพ็คคู่กับกรรชัยได้เลยนะเพราะโดนทั้งคู่ในเรื่องเดียวกันแต่ผมไม่แพ็ค
อืม
ผมก็โพสต์ว่ายินดี ยินดีอยากได้ข้อมูลอะไรก็บอกแค่นั้นเองไม่อยากยุ่ง
ได้ คุยกับทางพี่หนุ่มไหมครับเรื่องนี้
หัวเราะอยากดูพี่หนุ่มพิมพ์ว่าอะไรไหม
ตัว
มันออกอากาศไม่ได้ไง <laughs> มันออกอากาศไม่ได้
เราชอบโชว์นะคะ
มันออกอากาศไม่ได้
คุณณวัฒน์มองยังไงครับ
อยากดูใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูคุณดูคนเดียวเดี๋ยวให้ดูคนเดียวให้คุณดูคนเดียวนะคุณจะไปให้ใครเขาดูนะอะไรไงให้คุณถามว่าอะไรฮะ
คุณชอบโชว์ดีนะคะ ไหนครับพี่หนุ่ม
หลักฐานเยอะนะคะ
พี่หนุ่มพิมพ์ว่าอะไรครับพี่
หลักฐานแน่นค่ะ
อ่านได้นะ
เออ
เอาที่อ่านได้ก่อน
ขอดูด้วยค่ะ
อ๋อ
คุณณวัฒน์ครับมองยังไงครับกับการที่ เขามักจะอ้างว่าตัวเขาแก่แล้วจะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แก่แล้วโดน รังแกอะไรอย่างเงี้ย
โดนรังแก แต่เขายังไปทำร้ายคนอื่น
ปล่อยก็ได้ครับ
อ่า
ไม่รู้จะอธิบายไงอ่ะทุกคนเข้าใจหมดแล้วล่ะ ว่าเป็นยังไง
อันนี้คืออยู่ในโหมดเห็นใจหรือว่า
หรือว่า
ไม่อยากยุ่งหรือว่าปลงหรือว่า
หรือว่าหมด เบื่อหน่ายอะไร
ไม่อยากให้ค่าแล้ว
หรือเอือม
หมดนั่งสมาธิหมดนี้
โหมด ไม่รู้สึก โหมดสงสารประเทศไทยฮะ
ค่ะค่ะ ที่ต้องเจออะไรแบบนี้
ใช้คำว่าสงสารประเทศไทยเนาะ โหมด มันไม่รู้จะพูดว่าไงว่า สงสารจังเลย พี่นักข่าวก็อย่าไปกันแล้วกันนะ
มันควรมีไหมกับการไปด่าคนอื่นเพื่อที่จะให้
ให้ตัวเอง
ว่า ก็ทุกคนก็รู้อยู่อ่ะแต่ทุกคนก็ไปอ่ะมันก็อีกสิ
อะไรอย่างเงี้ย
ปรบมือข้างเดียวไม่ดังหรอก
อ่า
ก็อย่าไป
พี่วัดแล้วมันมีอีกคลิปนึงที่เขาบอกว่ามันมีคนแบบขาดทุนแบบหลายหลายร้อยล้านแบบกับหุ้น
เรื่องราวใหม่ๆ
แล้วก็จนต้องไปขายขาหมูอะไรอย่างเงี้ย
โยงไปถึงหุ้นเรา
ไม่เป็นไรหรอกครับ เอาคนรู้จริงรู้ไม่จริงอ่ะ มันไม่รู้จะสอนกันยังไง หุ้น ผมเป็นเจ้าของ ผมลงทุนแค่ หุ้นละ1 บาท ในการก่อตั้ง ผมจะขาดทุนได้ยังไง มันจะ20 บาท18 บาทผมก็กำไรเกือบทั้งหมด ก็ผมไม่ได้ลงทุนอะไร น้อยมากผมจดทะเบียนมันแบบเป็นหลัก เขาแตกพามาเป็นหลักสตางค์ด้วยซ้ำถูกมาก บางคนที่พูดคืออาจจะไม่มีความรู้ นึกว่าผมไปซื้อหุ้นราคาเท่าไหร่ผมไม่เข้าใจหุ้นมันจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ผมก็ยังรวยจัดอันดับในวงการบันเทิงผมยังอันดับ6ของวงการบันเทิงอยู่นะ
เห็นไหมล่ะ
แล้วมันจะเจ๊งตรงไหนอ่ะในเมื่อมันก็บวกเห็น แล้วมีเจ้าหนี้ไหมฮะ ถ้าเกิดออกอากาศไปตอนนี้มีเจ้าหนี้กรุณาแสดงตัว ผมจะให้เงินทั้งหมดที่เป็นหนี้คืนภายในวินาทีเดียว แล้วเงินที่ปรากฏอยู่ตามสื่อที่บอกผมมี 1,600 ล้าน นั่นน่ะแค่ส่วนหนึ่งนะ
เออ
จริงๆเป็นจริงๆเท่าไหร่ครับพี่วัดมา
เป็นหมื่นล้าน
โอ้ยมันก็ต้องเยอะกว่านั้นเยอะเพราะว่าตรงนั้นเขาไม่ได้คำนวณเงินสด
เป็นหมื่น
ครับ
เงินต่างๆที่มีบ้านช่องห้องหอทรัพย์สินทุกอย่างมันมีเฉพาะที่มันโชว์จากตลาดหลักทรัพย์ว่า เธอจะไปเมื่อไหร่เธอเอาเงิน 1,600 ล้านไปด้วยนะ มันยังอยู่ที่นั่น แค่นั้นเอง
พี่ ณวัฒน์ครับตอนนี้พี่ณวัฒน์แบบมีทรัพย์สินมากน้อยแค่ไหน
อย่าพูดสิเราไม่กลัวนะครับไม่เยอะไหมก็ต้องยอมรับว่าพอมีครับ
อย่างนี้ก็ยึดสรรพากรนะฮะ
ไม่สรรพากรเชิญครับผมเป็นคนไม่เคยทำอะไรผิดกฎสรรพากรเลย มันจึงมั่นใจได้ว่ามาได้ทุกเวลา
เห็นว่าตอนนี้ใช้แต่กำไรเป็นหลักเพราะว่าเงินเก็บก็คือเหลือเก็บ
คือเยอะมาก
เอาจริงๆไม่ค่อยได้สนใจเลยนะนี่พูดแบบอย่าหมั่นไส้นะไม่ได้สนใจเลยว่ามีเงินเท่าไหร่ <coughs> ทุกวันนี้เพราะว่ารู้ตัวเองว่ามีเท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมดครับ
เออเลิศ
จริงๆจะให้ผมไปเสี่ยงอะไรอ่ะ ผมไม่ต้องเสี่ยง เหล้าไม่กินกินไวน์นะบุหรี่ไม่สูบการพนันไม่เล่นนานๆซื้อลอตเตอรี่สงสารคนแก่คนเฒ่าไม่ได้ซื้อว่าอยากซื้อ ไม่รู้จะเสียเงินไปกับอะไรบ้านก็ไม่ได้ผ่อนรถก็มัน
ไม่มีหนี้แล้วครับพี่
เยอะ ออฟฟิศก็เป็นของบริษัท เดี๋ยวเชิญนะวันที่ 18แล้วก็ไม่ได้ติดหนี้เลยออฟฟิศ200กว่าล้านก็ซื้อสด
ได้ค่ะ
สด
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมัน ผมจะจนตอนไหนอ่ะ
ก็คือเส้นทางการเงินของเราสะอาด
ผมไม่แน่ใจว่าคนที่พูดอ่ะสะกดคำว่า จนกับรวยเข้าใจไหม หรือเข้าใจว่าคนแบบไหนเขาเรียกว่ารวยคนยังไงเขาเรียกว่าจนเขาอาจจะกลับด้านกันก็ได้นะ เห็นเขาโฆษณาว่าเขารวยเนี่ย
บ้านเขา190 ล้าน
พูดทำไมคะรู้เลย
เอาเป็นว่าผมไม่ได้สนใจก็แล้วแต่
พี่วัดคะอีกเรื่อง
ฐานะผมยังดีครับมันไม่เคยเสียหุ้นครับมีแต่ได้ครับ
หนึ่งที่ตอนนี้กำลังหลายๆคนกำลังขุดกันอยู่กับเรื่องการ มีผู้เสียหาย
บอส
บอสเกี่ยวกับบอสอะไรอย่างเงี้ยบอสนั่นบอสนี่
อ๋อ ต้องไปถามกบไมโครมั้งฮะ รู้จักไหมฮะ
ไม่รู้จัก
เอ้ากบไมโครไงเขาก็ลงโปรเจกต์นี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เขาก็หมดไปเยอะแสนอยู่
อืม
นะครับแล้วก็ ผมว่าเดี๋ยวนี้ระบบขายตรงอะ ระบบเครือข่ายอะ พอหลังจากเรื่องตั๊กออกมาเนี่ย มันทำให้คนฉุกคิดได้เยอะ ว่ากำลังตกเป็นเหยื่อหรือเป็นธุรกิจ มันมีบางธุรกิจที่ไม่ได้โฆษณาขายสินค้า แต่โฆษณาขายคอร์ส โฆษณาขายคอร์ส98 บาท100 บาท <coughs> สมัครไปเลยนะ add ไลน์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเคเราเจอกันตุ้ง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 แป๊บเดียวเขาชวนซื้อของอีก
อืม
อ่ะซื้อจากหลักพันเป็นหลักหมื่น <coughs> พอจะเรียนต่อก็ต้องซื้อเป็นหลักแสน ถ้าอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่เข้าข่ายขายสินค้า และการจะตั้งเป็นโรงเรียนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันตั้งได้หรือเปล่า มันต้องขอใบอนุญาตจากกระทรวงไหมเพราะจะใช้คำว่าโรงเรียน แล้วก็หลายคนก็ใช้เงินก้อนสุดท้าย ที่มีอยู่ในบ้าน หลังจากเกษียณอะไรเงี้ยก็หมดเงินไปเยอะ
มันเป็นลักษณะธุรกิจ
MLM มันก็อาจจะใช่ครับแต่มันเป็นธุรกิจเครือข่าย
อืม
ใครอยู่ข้างบนจะรวยคนอยู่ข้างล่างก็หมดตัวครับผมไม่ได้ว่าใครนะส่วนมากจะเป็นแบบนี้
เราเป็นห่วงว่าคนในวงการบันเทิงโดนเยอะมากที่ไปลงทุน
พี่วัดค่ะพี่วัดเอง
เข้าไปแบบเกี่ยวข้อง
ที่ไปมีส่วน
อืม
อะไรอย่าง
เกี่ยวข้องกับบริษัท
ไม่ได้โดนนะบางคนเต็มใจเพราะเขามีส่วนได้ฮะถ้าไปอยู่ข้างบนยังไงก็ได้
อืม
สมมติเขาเชิญผมไปผมอยู่ข้างบน เปิดคอร์ส ผมก็ไปร่วมงานคนในคอร์สสมมุติว่า 1,000 คนวันนี้ปิดโรงแรม มีคนซื้อสัก100 คนหลักแสน100 คนเนี้ยก็จะมาแจก คนมีชื่อเสียงว่าเอาไปอยู่กับเธอเอาไปอยู่กับเธอผมก็เขาซื้อยอดก็จะเป็นของผม ผมก็จะได้ up level ได้ค่าขนม
พี่ ณวัฒน์มองยังไงกับการที่ดาราทุกวันนี้ก็ไปรับจ้างธุรกิจแบบนี้พอตัวเองมาก็บอกว่าตัวเองตกเป็นผู้เสียหายบ้างตัวเองได้รับการว่าจ้างบ้าง
อืม
เออ
ทั้งที่ได้รับผลประโยชน์เนี่ย
ผมว่าถ้าเกิดสมมุติไปเป็นครั้งคราวไปขายของอะไรเงี้ยเข้าใจได้ แต่ถ้าอยู่ประชุมร่วมคิดร่วมสร้างสรรค์ออกอีเวนต์ทำโปรเจกต์อย่างเงี้ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการ อันนี้ต้องรับ
อ่า
ควรจะรับความ
ผิดชอบ ถ้ามันผิดก็ควรแต่ตอนนี้เรายังบอกไม่ได้ว่าใครผิดใครถูก
อ่า
จริงๆพี่ณวัฒน์รู้เรื่องมานานแล้วใช่ไหมครับกับธุรกิจ
นะฮะ อ๋อก็ แหมมันก็ต้องบ้างแหละนิดนึง
แสดงว่าเรามีข้อมูลอยู่
ไม่ก็รอดูมันไม่ได้หมายถึงใครนะบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าธุรกิจเครือข่ายเยอะมาก
อืม อืม
ตอนนี้มันกำลังออกมาเรื่อยๆว่า ธุรกิจเครือข่ายคือไม่ได้ขายสินค้า
อืม
ขายคอร์ส แล้วเอามาคุยจนคุณศรัทธาคุยจนคุณเชื่อ ว่าคุณลงทุน150,000แล้วเดี๋ยวคุณจะได้คืน500,000เอาว่ามีเท่าไหร่ก็ลง
อืม
พอลงไปปั๊บ เขาก็บังคับให้คุณลงขันเพื่อจะยิง ad
อืม
อีก200,000 300,000ในที่สุด ยิง ad ก็ไม่มีคนซื้อ
อืม
คุณก็ต้องของเก็บไว้ที่บ้านเขาก็จะให้คุณน่ะไปหาลูกมาอีก
อืม
1 คนไปหามา10 คน เราจะรวย ถ้าคุณไม่หาเนี่ยปัญหาของคุณละ
อืม
ไม่เก่ง
อืม
ก็อาจจะทิ้งคุณ
อ่า
ไปอยู่กับของ
อ่า
ก็จบไปเขาก็ไปหาอะไรใหม่ๆเข้ามาครับ
พี่วัดค่ะ ช่วงที่พี่วัดโพสต์เกี่ยวกับถึงบริษัทเนี้ยค่ะพี่วัดโดนดราม่าไหมเพราะว่าเหมือนพี่หนุ่มเองก็คือเหมือนพอโพสต์อะไรไปนิดนึงก็ทีนี้ก็เหมือนทีมเขาตั้งมาติดแฮชแท็กกันอะไรอย่างเงี้ย
มีทุกคนเขาก็จะมีแฟนคลับของเขาเพราะว่าอย่าลืมว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ได้มี
อ่า
account จริง
อืม
100% มันก็จะมี account ปลอมแล้วก็คนที่ได้ผลประโยชน์เขาก็ต้องมีเครือข่าย
อืม
หรือก็มีอวตารเยอะ
อืม
คอยดูแลตัวเขาเองโดยเฉพาะถ้าเป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงผมว่า มันก็ มีบารมีบางอย่าง
อืม
ที่ดูแลเขาอยู่ได้ครับ ก็ต้องรอดูกันไป
แต่สิ่งที่เราทำ มันเป็นภัยต่อเราไหมเอาตรง
อ๋อไม่หรอกครับผมว่าอย่างน้อยมันก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่รู้เท่าไม่ถึงการวันนี้คุณหนุ่มเขาก็โพสต์อีก
เออ
ๆอ่ะ
แล้วเขาก็โทรมาผมก็บอกเดี๋ยวแชร์ให้
เออ
พี่ณวัฒน์ครับคนในวงการ ผมต้องพอเป็นแบบนี้เขาจะกล้าคบกับเราไหม
ไม่คบไม่เป็นไรผมไม่ได้ต้องการคบกับพวกเขา
โอ้โห
คนทำมาหากินแบบนี้ผมไม่คบอยู่แล้ว ผมไม่ใส่ใจผมไม่สนนะผมคบกับคนแบบนี้ไม่เป็นนะ
อืม
นะ ผมไม่สนใจว่าผมชอบที่จะทำมาหากินแบบปกติ
อืม
แล้วก็จะขยันได้สนุกอะไรเงี้ยเดี๋ยวกลับไปผมจะไลฟ์ขายของอีก
มีแผนออกโหนกระแสไหมคะ
ฮะ
มีแผนออกโหนกระแส
ออกไปแล้วไงคุณตั๊กไงตอนนี้ยังไม่ออกแต่ยังไม่ออก
อันใหม่เดี๋ยวขนนางงามไปออกไหมเพราะแฟนๆเขาเรียกว่าเรียกร้องให้ขนนางงามไปหาพี่หนุ่ม
ตอนนี้เขายุคหมอดูกันนะฮะเดี๋ยวปล่อยให้หมอดูเขาปล่อยผ่านก่อนแล้วเดี๋ยวอาจไม่แน่ ยุคเครือข่ายจะกลับมาอีกก็ได้ นะฮะก็รอติดตามและฝากให้ทุกคนแบบ อย่าเชื่อคน ถ้าทุกคน มันประสบความสำเร็จง่ายอย่างนั้นน่ะ คนจนคงไม่เหลือในประเทศไทย
แต่เขาเชื่อดารา
หนึ่งเขาเชื่อดารา สองเขาเชื่อวิธีการพูดของคนอบรม สาม เป็นเพราะว่าไปจี้ใจดำเงินก้อนสุดท้ายจะทำให้เขาเป็นเศรษฐีเพราะฉะนั้นมันจะมีโปรเจกต์ว่า ปั้น รากหญ้าให้เป็นเศรษฐี สมมุติคุณมีเท่านี้ แต่ก่อนผมก็มีเงินอยู่แค่นี้ปัจจุบันผมมีเป็นร้อยสมมุติผมจะช่วยคุณให้ประสบความสำเร็จเหมือนผม ยังไงสะกดจิตก็ต้องเชื่อ จริงๆใช้คำว่าสะกดจิตได้เลย
เรียกว่าสะกดจิตเลย
ขาย
เพราะว่า
ฝันได้ไหมคะ
อะไรนะ
ขายฝัน
ขายฝันก็โอเคก็ขายฝันก็ได้แต่เพียงแค่ว่า เราไปเชื่อเขาอะมันต้องเกิด moment ที่เราศรัทธา แล้วเราเดินตามเขาต้องใช้สติเยอะๆครับขอบคุณครับ
พี่ว่าอีกเรื่องนึง
อะไร
เรื่องลิลลี่อ่ะที่ไม่ได้เล่น
เล่นก็ผมติดต่อเขาไปอ่ะช่วงนั้นเขาฮอตมากเพราะเขาให้ read through ก็คือ ทางทีวีทันเดอร์เขาขอให้มาดู น้องไม่ว่าง น้องมัวแต่ไปออกขายของทุกคืน ผมก็เลยบอกเอ้ยไม่รอแล้วเพราะว่าบทมันก็ไม่เยอะ แต่ว่าเราจะมีโปรเจกต์ใหม่ กับช่องวัน จะเริ่มถ่ายเดือนธันวาคมมีน้องแน่นอนก็เอาเรื่องนี้ไปแทนแล้วมีอิงฟ้าชาลอตด้วย
แล้วพี่ว่าได้เห็นคลิปที่น้องแบบออกมาพูดร้องไห้แบบเสียดายไม่ได้เล่น
ก็เดี๋ยวก็ได้เล่นบอกน้องไปแล้ว ให้ผู้ช่วยบอกไปแล้วว่า เออมีให้เล่นแต่ตอนนั้นอะ คิวงานเธอเยอะ แล้วก็ไม่เป็นไรเรายังมีอิงฟ้าชาลอตที่น้องอยากได้เล่นอีกแต่เป็นละครออกทางช่องวัน
โอ้
เห็นว่ามีโปรเจกต์อิงฟ้าชาลอต
ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายเดือนธันวาครับ ครับเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของเราอุ้ย spoil เลยเหรอ
spoil ได้เลยค่ะพี่วัดค่ะ
เดี๋ยวให้ช่องวันเขาแถลงข่าวเหอะ จะเป็นปรากฏการณ์ยูริที่หาดูไม่ได้จากที่อื่น
รู้แล้ว
อะไร รู้แล้ว ไม่ใช่คู่หนึ่งไม่ใช่สองคู่ไม่ใช่สามคู่ ยูริมาอยู่รวมกันเยอะแยะ
รอดู
รอดูไปแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับ